สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับ JADO S1 กล้องมอเตอร์ไซค์อัจฉริยะนะครับ ซึ่งหน้าจอตรงนี้นะครับเป็นหน้าจอเป็นแดชบอร์ดอัจฉริยะนะครับ มาพร้อมกับกล้องคู่หน้าหลังสำหรับติดตั้งในมอเตอร์ไซค์ซึ่งกล้องคู่นี้นะครับเป็นเทคโนโลยีมาจาก Sony นะครับชัดแบบสุดๆ มี HDR ก็มานะครับ มุมกว้าง ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนภาพไม่มีหลุด ซึ่งแน่นอนครับ ในตัวแดชบอร์ดของเรามี GPS แบบ Built-in เข้ามาด้วย ระบบนะครับรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อมือถือได้เลย หน้าจอแสดงแบบเรียลไทม์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเร็ว ความสูง ทิศทางนะครับ เหมือนคุณมีคอมพิวเตอร์อยู่ในรถที่เน้นความปลอดภัยนะครับ ขี่ตอนกลางวัน ขี่ตอนกลางคืน ไม่ว่าจะขี่ตอนฝนตกหรือไม่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ซึ่งตัวนี้กันน้ำระดับ ไอ พี หกเจ็ด นะครับ และในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินวิดีโอจะล็อกอัตโนมัติ มีแอปให้ดูย้อนหลังและแชร์คลิปได้ทันทีนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีจำหน่ายในไทย เราเป็นเจ้าแรกที่นำเข้ามานะครับ ใครที่อยากลองของใหม่นะครับ ระดับพรีเมียมรีบทักเข้ามาเลยล็อตแรกมีจำนวนจำกัดนะครับสำหรับ JADO เอส วัน นะครับ มันไม่ใช่แค่กล้อง แต่มันมีแดชบอร์ดอัจฉริยะสำหรับนักบิดยุคใหม่ สนใจทักหาเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น inbox หรือกดลิงก์ด้านล่างหรือโทรหาเราได้เลย แล้วพบกันครับ